ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆนะครับ เป็นครั้งแรกนะของ Droprich เนี่ยที่จัดงานอบรมการเรียนรู้สำหรับตัวแทนนะครับ มีเพื่อนๆมาร่วมประมาณ 1,000 กว่าชีวิตนะ
เป็นงานที่รวมตัวแบบ AEC เลยทุกคน บ่ว่าจะเป็นลาว ไทย พม่า กัมพูชา
วันนี้นะคะพวกเราก็ดีใจมากๆค่ะกับความสำเร็จนะคะ 260 ล้านที่จ่ายตัวแทนนะคะในปีแรก
ดีใจที่ทุกคนทุ่มเทแล้วก็หาเวลามานะคะ
โค้ชแบงค์สอนแบบจับมือทำเลยค่ะ ถึงแม้ว่าคนในงานจะเยอะนะคะ ก็มี staff คอยดูแลให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
โค้ชสอนเข้าใจง่ายมากเลยครับ
เหตุผลที่จัดงานวันนี้อยากให้สมาชิกหรือว่าตัวแทนเนี่ยได้มีทักษะในการทำธุรกิจนะในการเรียนรู้ที่สามารถเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพนะมีรายได้แก้ปัญหาชีวิตได้นะ
รายได้จากดอกเบี้ยดีมากๆค่ะ วันละ30,000นะคะ เดือนนี้ได้300,000กว่านะคะ ขนาดที่ทาได้นะคะ ทุกๆคนก็ต้องทาได้ค่ะ เชื่อค่ะ อยากให้มาทาดอกเบี้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับທຸລະກິດ Droprich ເປັນທຸລະກິດທີ່ບໍ່ມີພົມແດນ ບໍ່ວ່າເຈົ້າຈະຢູ່ປະເທດໃດ ໃຜໆກໍສາມາດເຮັດໄດ້ ເພາະທຸລະກິດຂອງເຮົາເຮັດໃນອອນລາຍເທົ່ານັ້ນທຸກຄົນ ແຄ່ມີມືຖືເຄື່ອງດຽວກັບອິນເຕີເນັດ ທຸກຄົນກໍສາມາດເຮັດໄດ້
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ สามารถเข้ามาจอยได้นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนฟรี สอนฟรี ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่มีระบบสอนมีระบบ support นะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาความฝันนั้น เปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและให้ Droprich เป็นคนช่วยสานฝัน